ตั้งนโมสามจบด้วยกันครับนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทุ อิมิตสังมหานาธิยาอธิวัฒนานังสุรักขันตานังสัพพเทวานังอิมินาสักการณสัพเสพเทเวปูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอนอมููชา เจ้าแม่นาทีเท,ท้าสีถันดรนแม่แย่านางเรือและเทพพย,ยดาทั้งหลายที่สิงสถิอยู่หน้บริเวณปากอ่าวแห่งนี้ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าเป็นเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบกุศลและเกดฤทธิ์สนกุศิสนให้แก่คุณปรีดาพูลคำผู้วัยชนณบัดน,นี้จะได้ประกอบพิธีิลอยอัฐิและอังคารของคุณปรีดาพูลคำผู้วัยชน ขอเจ้าแม่นาทีเท้าสีทันดอนแม่ยะนางเรือและเทพยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัภิและอังคารของคุณปรีดาพูลคำผู้วัยชนและขอได้โปรดอนุโมทนา ดนบรรดาให้ดวงวิญญาณของคุณปรีดาภูนคำผู้วายชนจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชั่วเนตรนิรันการเทิน